สวัสดีครับอยู่กับร้าน MICKEY STORE นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่น FiveM นะครับ ในงบเพียง 55 บาทนะครับ ก็สิ่งที่จะได้ก็คือ Steam Share Download ตัวเกม GTAV นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวเกมนะครับ ในงบประหยัดนะครับ อันดับต่อไปก็จะได้เป็นตัว Rockstar นะครับ Rockstar มือหนึ่งนะครับ สามารถเปลี่ยนอีเมลและ password ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนมาที่หน้า Website MICKEY STORE นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ทุกคนสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปพอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับจะเป็นเซ็ต FiveM นะครับ ในราคา 55 บาทนะครับ ราคา 55 บาท ขั้นตอนต่อไปก็ไปกดที่เติมเงินนะครับ ก็เติมได้ทั้งซองอั่งเปาแล้วก็ธนาคารเลยนะครับ ใครสะดวกซองอั่งเปาก็ใส่ซองอั่งเปานะครับ ใครสะดวกธนาคารก็ยืนยันสลิปตรงนี้นะครับ พอเติมเงินสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็มากดซื้อตรงนี้เลยนะครับ กดสั่งซื้อไปเลย กดยืนยันนะครับ กดใช่นะครับ นี่เราก็จะได้เซต FiveM มาแล้วนะครับ ให้กดดูข้อมูลนะครับ เราก็จะได้ Steam Share นะครับ กับ ID Rockstar นะครับ ให้เราก๊อป ID Steam มาก่อนนะครับ อันดับแรก สำหรับคนที่ยังไม่ได้โหลดตัวเกมนะครับ ให้เราเปิด Steam นะครับ เปิด Steam ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบ Steam มาแล้วนะครับ ให้กดไปที่คลังนะครับ นี่จะเห็นตัวเกมนะครับ 2 ตัวนี้ให้เราโหลดอันล่างนะครับ Grand Theft Auto V Legacy นะครับ ให้เราโหลดตัวนี้นะครับ คนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ จะขึ้นสีฟ้านะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราออกจากระบบนะครับ ออกจากบัญชีไปเลย พอเราออกจากบัญชีเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ทุกคนเข้า Steam ของตัวเองนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ให้ไปสมัครนะครับ แล้วก็มาล็อกอินนะครับ เราเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ Steam แล้วก็กาทิ้งไปได้เลย จากนั้นให้เรามาที่ FiveM นะครับ ใครที่ยังไม่ได้โหลด FiveM นะครับ มาหน้า Website นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า FiveM นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นตัวแรกนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็กดสีแดงขวามือนะครับ ข้างล่าง แล้วกดไปเลย ส่วนผมโหลดแล้วก็ปล่อยทิ้งได้เลยนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ Fivem นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้ว เปิดตัว Fivem ขึ้นมาเลยนะครับ ก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงเวลาที่ใครก็เข้ามาถามแค่อยากจะอยู่คนเดียวไม่ว่ายังไงก็ตามได้แต่บอกไป
พอขึ้นหน้านี้นะครับ
ได้แต่บอกไว้ให้อยู่กับใครนิสัยเป็นแบบนี้
ให้เรา ไปที่คำสั่งซื้อของเราเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ Copy Mail มาเลย
คนมันเป็นอย่างนี้นะ baby ใครก็รู้ จะให้ฉันเปลี่ยนยังไง
เปิด Rockstar ขึ้นมานะครับ
I don't know what to do ได้แต่บอกไป
แล้วก็ Password นะครับ
ได้แต่บอกไว้ให้อยู่กับใครไม่ไหวนะ baby
ใส่ไปเลยนะครับ แล้วกด Sign in ไปได้เลยนะครับ
สรุปว่าฉันนั้นไม่ดีไม่เคยจะเปลี่ยนเลยสักทีก็เป็นแบบนี้มันนานจนเลยไม่อยากจะทำร้ายใครจะว่าอย่างไงฉันก็ยอมก็เพราะว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะยอมให้ใครเข้ามา
ถ้าใครติดโค้ดแบบนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีรับโค้ดให้เรามา Copy เว็บเมลข้างล่างนะครับ กดวางไปได้เลยแล้วเราก็เอาอีเมลนะครับ แล้วก็
ใน
มาวางตรงนี้
ที่ฉัน
แล้วก็ password นะครับ
ฉันเองก็ยัง
Copy ไปเลย กด Sign in ไปได้เลยนะครับ
ต่อให้ต้องเหงาอีกสักเท่าไร ไม่อยากจะฝืนทำร้ายใจใคร
เราก็จะได้ Rockstar Code มานะครับ มันก็จะเด้งมาให้เรา Copy ไปเลยนะครับ
มันคงจะไม่มีใคร
920315 นะครับ
ไอ้เรื่องที่เคยได้ยินที่คนเขาพูดว่าฉันร้ายไม่อยากจะอธิบาย
ก็รอมันโหลดเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดมาหน้าเกมนะครับ ก็เข้าได้ตามปกตินะครับ ก็กดไปที่ Play นะครับ อันนี้ก็คือเลือกประเทศที่เราจะเล่นนะครับ ใครที่ยังไม่ขึ้นประเทศไทยแบบนี้นะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ประเทศไทยนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับ ก็มีเซิร์ฟให้เล่นมากมายเลยนะครับ บางเมืองก็ต้องไปขอ whitelist นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากร้าน MICKEY STORE ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ